สำหรับ Vios ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปน่าใช้ฟังก์ชันต่างๆ ครบนะครับสำหรับคันนี้ 1.5 MID ปี 2021 นะครับ เลขไมล์อยู่ 140,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้น รายได้นะครับ ขอ 13,000 14,000 15,000 ต่างๆ ขึ้นไป ออกคันนี้คนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมเลยนะครับผมถ้าใครสนใจกำลังหารถคันแรกไปใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานะอย่ารอช้า เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมที่ช่องโอรวมเก๋งมือ 2มินบุรีนะครับกับผมเซลล์เพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะครับวันนี้พามาชมอีกแล้วนะครับผมสำหรับรถนะซิตี้คาร์ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น Toyota Vios ตัวรองท็อป 1.5 MID ปี 2021 คันนี้ได้ปีใหม่นะปีใหม่หน่อยนะครับปี 2021 รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนสำหรับคันนี้ 379,000 บาท ราคาคันนี้ค่าตัวคันนี้นะครับและเลขไมล์นะอาจจะแอบเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นรถเน้นใช้งานนะครับ 140,000 โลนะสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 นะประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับใครกำลังหา รถคันแรกนะหรือว่าเป็นรถเก๋งที่อึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ว่าใช้งานได้ยาวๆอีกเป็น 10 ปี มาดูรุ่นนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวฟังก์ชันต่างๆ rate ค่างวดต่างๆ ดอกเบี้ยต่างๆ เดี๋ยวผมชี้แจงในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยโอรมเก๋งมือ2มินบุรีนะครับแล้วก็ ช่อง TikTok นะครับ ของผมมี 2 ช่องโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือ2นั่นเองนะครับ สำหรับตัว Vios Mid นะคันนี้นะครับหลุดจองนะหลุดจองนะครับผมสำหรับคันนี้นะทะเบียน 3130 คันนี้นะครับ คันนี้ไฟหน้านะตัวรองท็อปได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ Daytime Running Light ต่างๆ มีมาให้นะครับ ตัดหมอกด้านล่างมีมาครบนะสำหรับตัวนี้กระจังด้านหน้านะครับกันชนหน้าเดิมนะ โลโก้ตัวนี้ได้เป็นตัวโครเมียมนะครับเหลี่ยมสันคมกระโปรงด้านหน้าตัวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะมาพร้อมกับตัวสีบรอนซ์เงินสี silver แบบนี้ดูแลง่ายแน่นอนนะสำหรับสีนี้นะครับ เป็นรุ่นนะเป็นสีที่นิยมอยู่นะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันดูแลง่ายไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะนี่ ล้อแม็กนะล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 15 นะครับดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับยางดันลอปปี 2023 ยางเดิมๆนะของตัวรถคันนี้นะครับกระจกนะไม่มีร่องรอยการเสียหายตัวป้ายนะภาษีหน้ารถหมด 69 เดือนเมษายนสำหรับคันนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะมีมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะของเดิมทั้งหมดนะสำหรับคันนี้กระจกเดิมนะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เสาบี้นะร่องรอยด้านในนะครับผมโครงสร้างด้านในเดิมนะครับนี่หัวน็อตต่างๆไม่เคยโดนประแจเลย ผลิตต้นปีนะครับตัวนี้ผลิตเดือนมกรานะครับแผ่นเพจของ Toyota พอมอเตอร์นะครับผมผิด ผลิตตรงนี้ ปี 21 นะชัดเจนนะครับผมแล้วก็ร่องรอยนะกระดูกงูต่างๆนี่เม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะครับด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ แกะยากนิดนึง นี่ให้ดูเลยนะครับนี่สวยงามรอยคีบ robot ต่างๆอยู่ครบนะสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็แผงประตูแล้วก็ตัวน็อตด้านหน้านะครับเสา A นี่สวยงามแผงประตูตัวนี้ตัวรองท็อปนะครับต่างจากตัวท็อปแค่นิดหน่อยแค่ตัวสีแค่นั้นเลยนะครับนี่ ด้านข้างนะครับของแผงประตูนะเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะส่วนด้านข้างตัวนี้น่าจะประมาณสัก60ได้ 50-60 ได้ประมาณนี้นะครับเป็นฟิล์มของตัวลามิน่าเลยนะครับตัวนี้ระบบล็อกเด็กมีมาให้สำหรับปุ่มล็อกเด็กนะครับป้องกันนะไม่ให้น้องๆหนูๆนะครับเปิดประตูจากด้านในได้เวลาเดินทางนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ ใช้น้ำมันอะไรได้บ้างนะแก๊สโซฮอล์นะครับผมเบนซิน 91 95 E20 นะจัดหนักจัดเต็มได้เลยสำหรับ Vios รุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะไฟท้ายเดิมโรงงานมีเซ็นเซอร์ให้พร้อมกับกล้องถอยเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวมิดตัวรองท็อปคันนี้สภาพเดิมๆน่าใช้นะสำหรับตัวนี้น่าใช้นะครับมีกล้องให้นะกล้องเดิมโรงงานจอด้านในนะครับเดิมโรงงานกระจกนะครับเดิมโรงงานมีไล่ฝ้าต่างๆมีมาให้ครบนะครับแล้วก็มาดูโครงสร้างฝาท้ายนะนี่ โครงสร้างฝาท้ายเดิมนะครับ ตะเข็บซีลกาวด้านข้างเดิมทั้งหมดนะสำหรับตัวนี้นะครับ หัวน็อตเดิม รูระบายอากาศต่างๆเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับสำหรับตัวนี้ ดูได้เลยนะครับแล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้นะครับเดิมทั้งหมดนี่ ไม่เคยโดนประแจไขเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับเดิม สวยงามนะเดี๋ยวพาดูอีกฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เดิมเช่นกันนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีการชนนะไม่เคยผ่านการชนเข้าโครงสร้างเลย นี่ดูโครงสร้างด้านในเม็ดอาร์คต่างๆนะครับโครงสร้างด้านในนะ ของชุดนะครับผมด้านหลังตัวนี้ถาดรองด้านหลังมีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็ตัวด้านล่างนะ อุปกรณ์ด้านล่างยางอะไหล่ต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวชุดนะครับอุปกรณ์อยู่ในถุงดำเรียบร้อยและส่วนแม่แรงนะจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับ แม่แรงจะอยู่ตรงที่นั่งใต้ที่นั่งข้างคนขับนะจะอยู่ตรงนี่ที่นั่งข้างคนขับฝั่งซ้ายมือจะอยู่ใต้เบาะเลยนะครับผมเป็นในส่วนของแม่แรงเวลารถเกิดยางแตกอยากเปลี่ยนรถนะครับก็นะเอาแม่แรงตรงนั้นมายกขึ้นได้เลยนะครับส่วนเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถของฝั่งนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับ นี่โครงสร้างเดิมนะล้อแม็กอะไหล่ต่างๆเดิมนะครับไม่เคยมีการปรับแก้เลยนะครับ สภาพโครงสร้างเดิมมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะคุณพี่ นะเดี๋ยวต่อไปพาดูด้านในกันต่อนะครับแต่เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้ก่อน นะครับ ร่องรอยนะเสาบีฝั่งนี้ตัวน็อตต่างๆเดิมไม่เคยขยับนะครับ โครงสร้างเดิมนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตถอดนิดนึงนะ อาจจะถอดอาจจะแก้ยากเลย <laughs> นี่ เม็ดอาร์คอยู่เดิมนะครับ ผมรอยคีบ robot เดิมนะครับ เรียงกันเป็นแถวเป็นเม็ดเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ หรือว่าถ้าใครนะอยากได้เป็นตัวที่แบบ เป็นสีอื่นเราก็มีนะครับผมไม่ใช่ว่ามีแค่สีนี้ ส่วนตัวเป็นสีขาวเป็นสีเทาดำต่างๆ สีดำต่างๆมีหมดนะครับ หรือว่าใครอยากได้เป็นราคาที่ drop ลงนะ ราคาที่ drop ลงเป็น 300,000 ต้นๆนะ ก็มีเหมือนกัน ถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาหาผมโทรมาหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งรูปรถให้ดู หรือว่าถ้าใครสนใจคันนี้ทะเบียน 3130 คันนี้ก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับอ่ะส่วนภายในตัวนี้ พวงมาลัยนะเป็น multifunction ครบแล้วนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ สวยงามเลยนะสำหรับคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์อยู่ 140,000 กิโลแท้ๆนะครับ ไม่มีการกรอไม่เคยผ่านการกรอเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ Airbag ได้คู่หน้านะครับ จอกลางนะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ เสียบ USB เสียบไฟแฟลชไดรฟ์นะครับ เปิดเพลงได้ ระบบ T-Link เชื่อมต่อได้หมดวิทยุมีให้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะ นี่ส่วนแอร์ตัวนี้ได้เป็นปุ่มปรับออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับ ปรับอุณหภูมิออโต้ต่างๆ ไล่ฝ้าต่างๆ ได้หมดนะครับ พร้อมกับเกียร์ CVT 6 speed ตัวนี้นะครับ แบบขั้นบันไดนะ จัดเต็มเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะระบบไฟนะครับมีมาให้นะครับนี่แล้วก็นี่ พลาสติกนะจากที่บังแดดยังไม่มีถอดออกเลยนะครับ สภาพโครงสร้างใหม่จริงๆนะ รถมันเน้นใช้งานนะครับสำหรับรุ่นนี้ทนแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเบาะนะ ดีไซน์ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับดำเงาแบบนี้เลย ร่องรอยเบาะไม่มีการขาดไม่มีการโดนเจาะนะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เบาะเรามีการปรับสภาพต่างๆ มาให้ครบนะครับผมทางเราดูแลให้ทั้งหมดนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ส่วนด้านหลังเบาะนะครับผมนี่สภาพโครงสร้างดีทั้งหมดนะครับผมได้เป็นเบาะหนังนะ นี่สวยงามเลยสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าสนใจ 379,000 บาทจบสดได้นะครับ หรือว่าไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีอยู่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวต่อไปพามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ของ Vios 1.5 มิตัวนี้ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ 1.5 ลิตรนะ 108 แรงม้านะครับ กับเกียร์ CVT 6 สปีดตัวนี้เลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ โครงสร้างเครื่องต่างๆ เดิมทั้งหมด นี่คุณพี่ดูเลยเลยนะครับ ไดสตาร์ทต่างๆนะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยโดนประแจเลยนะครับ การทำงานเครื่องดีนะ น้ำมันไม่มีรั่วไหลรั่วซึม แต่ตัวน้ำมันเครื่องทางเราเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ แล้วก็เช็คให้ทั้งหมด ถ้าเหมาะสมที่จะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนให้ดูแลให้ทั้งหมดให้พร้อมใช้เลยนะครับ นี่สภาพต่างๆ สวยงามแบตเตอรี่ต่างๆ เดี๋ยวเราดูแลให้เช็คค่าแบตให้นะครับ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ เปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะครับผมนี่สวยงามนะ เบาชงเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตต่างๆ หัวน็อตต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับน็อตด้านบนนะนี่สวยงามเลยตะเข็บต่างๆ เดิมนะครับ นี่คานด้านหน้ารูกลมต่างๆ เดิมนะครับ ผมไฟหน้าแซนลีนเดิมทั้งหมด คานนะครับหม้อน้ำต่างๆ เดิมนี่คุณพี่ดูโครงสร้าง ไม่เคยมีการปรับแก้นะครับ ไม่เคยมีการย้อมแมวแน่นอนนะโลโก้ไทยโคอิโตะฝั่งนี้ดูครบนะครับ เดิมโรงงานนะ เม็ดอาร์คด้านในนะการเก็บงานนะครับต่างๆ ตามก R1 ยังอยู่ครบตาปั๊มนะ สวยงามเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ ด้านบนรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะติดมาให้ครบแล้วนะครับสภาพโครงสร้างฝากระโปรง ตัวนี้รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมๆอย่างแน่นอนนะครับผม ถ้าใครสนใจกำลังหา Vios สักคันไปใช้งานนะครับ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว 1.5 มิลนะครับ ตัวรองท็อปปี 2021 ปีใหม่แล้วนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,500 บาทเท่านั้น 379,000 บาท ถ้าใครสนใจนะครับ รีบติดต่อนะ สอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ 088651 3730 ติดต่อหาเซลโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ไปเลย 1 ปีนะครับ บวกกับประกันฉุกเฉินฟรีอีก 1 ปี ช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีทั่วประเทศไทยนะครับ รถเกิดปัญหาอะไรโทรกริ้งเดียวมีรถสไลด์รถยกไปรับแน่นอนนะครับ ใครสนใจรีบทักรีบโทรมาหาผมได้เลยนะ วันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อมาหาผมเซลล์น้องโอนนะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ